คือทำความดีให้มากขึ้น ทำความรู้สึกตัวให้เพิ่มขึ้น ทำความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเรียกว่าให้มีสติให้มีสัมปชัญญะ ให้มารู้กายรู้ใจรู้ลมเข้าลมออกของเรา ไม่รู้อย่างอื่นไม่นึกไม่คิดไปอย่างอื่น เพราะเรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องของความทุกข์เป็นเรื่องที่ไม่มีสาระที่เราจะนำมาใช้ในการปฏิบัติ สิ่งใดปรากฏในกายก็รู้ไปเช่นความปวดก็รู้ความเหนื่อยก็รู้ ความไม่อยากปฏิบัติก็รู้การขยันปฏิบัติก็รู้ การปฏิบัติธรรม ทำตั้งแต่ตอนจิตมันขยันและจิตมันไม่อยากทำ ก็ให้ตามระลึกรู้ศึกษาจิตไป จะเป็นช่องทางให้เรารู้แจ้งเห็นจริง ต่อสัจธรรมได้ เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เราจะไปพัฒนาที่ไหนให้มันสิ้นความทุกข์ ถ้าจิตใจของเรา ไม่รู้ไม่เห็น สิ่งที่มาแปลกปลอมไว้ในจิตในใจจิตนั่นแหละจะเป็นทุกข์ เพราะความทุกข์อาศัยเกิดที่จิตความสุขก็อาศัยเกิดขึ้นที่จิต ตัวสติของเรานี้เอง ซึ่งเป็นตัวรู้ตัวระลึก เราทำให้ชำนิชำนาญ อยู่ภายในกายในใจของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จบสิ้น คนเราจะไปเรียนไปรู้ไปศึกษาอะไรนอกกายนอกใจ ก็เรียนไปก็ไม่ใช่หนทางที่จะดับความทุกข์ ใจเราเป็นทุกข์กายเราเป็นทุกข์ เราต้องบริหารร่างกายบำบัดทุกข์อยู่ตั้งแต่เช้าจนเย็น ส่วนจิตใจของเรารับรู้อารมณ์ตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนหลับเหมือนเดิม ถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องนามเรื่องรูปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ให้เข้าอกเข้าใจ สิ่งไหนที่ชาวโลกเขาสมมุติสิ่งไหนที่ธรรมะเรียกว่าสัจธรรม เราต้องเรียนรู้ให้เข้าใจเห็นตัวตนเห็นหน้ากันชัดๆ แล้วเราจะรู้จักเขาดีเหมือนเรามีเพื่อน ถ้าเราไม่เคยนึกถึงเพื่อนเลยไม่ไปมาหาสู่เลย การเป็นเพื่อนกันก็จะไม่เป็นมิตร ไม่แนบแน่นไม่รู้จักมักคุ้นกัน ถึงเจอกันอยู่ตามท้องถนนเราก็ไม่รู้จักเพราะเราไม่เคยไปมาหาสู่กันเลย กิเลสก็เหมือนกันถ้าเราไม่รู้หน้ารู้ตารู้สภาวะอาการของเขา เราจะหนีจากเขาได้อย่างไร เขาอาจจะมาในรูปแบบของความเป็นมิตร เขาอาจจะมาในรูปแบบของเป็นกัลยาณมิตรก็ได้กิเลส เพราะมันผุดขึ้นภายในจิตในใจของเรา ใจของเรานั้นพร้อมที่จะนึกจะคิดจะเจ็บเอากำเอาอารมณ์ต่างๆเข้ามาไว้ภายในจิตในใจ จนจิตของเรานั้นไม่บริสุทธิ์ไม่สะอาด เป็นไปตาม ความรู้สึกของกิเลส ถ้าราคะครอบงำเราก็คิดไปอย่างหนึ่งพูดไปอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่ง ถ้าโทสะครอบงำจิตได้เราก็พูดอย่างทำอย่าง ภายในหัวจิตหัวใจของเราก็จะมีภาวะเกิดขึ้นเป็นอย่างๆไปเหมือนกัน ถ้าความหลงเกิดขึ้นเราก็พูดอย่างคิดอย่างทำอย่างนึกไปอีกอย่าง เรียกว่าราคะโทสะโมหะเกิดมามีภายในจิตในใจเราเมื่อไหร่ การกระทำของเราคำพูดของเราก็จะเป็นไปตามสิ่งที่มาปรากฏภายในจิต เพราะจิตไม่เป็นอิสระถูกบังคับบัญชา จากกำลังของกิเลสทั้งสามกองนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราได้เรียนได้รู้ได้ศึกษาความรู้สึกตัวแบบบริสุทธิ์บริบูรณ์แบบซื่อๆตรงๆต่อสภาวะธรรมที่ปรากฏ โดยไม่เข้าไปแทรกแซงวงการเขา เขาจะมาปรากฏก็รู้ไปเขาไม่มาปรากฏใจเราก็รู้ไป ให้สติของเราเกิดขึ้นบ่อยๆให้สัมปชัญญะความตื่นตัวรู้ตัวเกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆ อะไรจะเกิดก็รู้ไปอะไรไม่เกิดก็รู้ไปอะไรจะดับไปก็รู้ เพราะสภาวะธรรมปรากฏอยู่ภายในจิตเราทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว เว้นแต่เราหลง เรานึกคิดไม่ทันรู้ไม่ทัน นี่แหละคือภาษาธรรม ที่แสดงต่อจิตต่อใจของเรา จิตใจของเรานั่น จะเกิดความรู้ความเห็นประการหนึ่งประการใดนั้น ต้องเป็นจิตใจที่เป็นกลางวางเฉยเป็นผู้ที่เที่ยงธรรม ต่อปรากฏการณ์ที่ปรากฏเกิดขึ้น ไม่ใช่เอียงเอียงไปตามลักษณะธรรม ลักษณะอาการของกิเลส เช่นความสุขเบากายเกิดขึ้นเราก็หลงชอบหลงยึดหลงติดหลงถือเอาไว้ ถ้าความทุกข์กายเกิดขึ้นเราก็โกรธเกลียด ต่อสภาวะอารมณ์อยากจะหยุดภาวนาอยากจะเลิกการทำความเพียร เปลี่ยนอิริยาบถไปทำอย่างอื่น
มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มิไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปไม่ได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลึงคานสละมันเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาช่ำช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่านั้นยามแต่ล้วนเครื่องเหม็นเอ็นใหญ่เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพันมันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขบทั้งตัวขนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกลับงอก หน้าตาเว้าวอกดูหน้าบัดสี จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสร จะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนา พระอนิจจังพระอนัตตาเราท่านเกิดมารังแต่จะตาย ผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้น มีติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาบผี เปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียว เลี้ยวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพช กระดูกเราเอ๋ยเรี่ยรายแผ่นดิน เรกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีนาน ไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกัน เห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกควันเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ่ยอย่าหลงนักเลย ไม่มีแก่นสารอุตส่าห์ทำบุญ ทำจุนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าได้เข้าสู่พระนิพพาน ชนะมาทั่วจักรวาลโลกตลอดกาลนิพพานะปัจจโยโหตุ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติคือการหัดกายหัดใจ หัดจากสิ่งที่มันผิดไปสู่สิ่งที่มันถูก แก้สิ่งที่มันไม่รู้ไปสู่สิ่งที่มันควรจะรู้ จิตใจของคนเราก็เป็นอย่างนี้ เราจะแก้ที่ไหนทุกข์ เราจะดับที่ไหนทุกข์ เพราะทุกข์ก็เกิดที่ใจ ความสุขก็เกิดที่ใจ กิเลสก็อยู่ที่ใจ มาอาศัยใจเกิด มาอาศัยใจดับ เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติธรรมดา นี่แหละถ้าเรานึกเราคิดอะไรมากเกินไป เราก็จะไม่เห็นอะไรเลย เหมือนเราออกจากบ้าน เห็นสภาวะปรากฏการณ์ข้างถนน เราก็นั่งจดนั่งจำนั่งบันทึกไปตอกนั่นซอยนี้ถนนนั่น ถนนนี้ไฟแดงแยกนั้นแยกนี้ไปเรื่อย เราก็สารวนอยู่กับเส้นทางและสิ่งปรากฏการณ์ก่อสร้างข้างถนนของเราไป โดยจุดเป้าหมายเราก็จะไม่ถึงหรือถึงช้า เพราะเรามัวหลงคิด หลงเพลิดเพลินอยู่ตามเส้นทาง ของการเดินทางนั่นเอง หมายถึงเรานั่งทำความภาคความเพียรแล้วเรานั่งนึกนั่งคิดถึงเรื่องราวในอดีตในอนาคตในขณะปัจจุบัน เราไม่มีตัวรู้ที่บริสุทธิ์เห็นก็สักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้ แต่ความรู้ความเห็นเราก็หลงนึกหลงคิดไปตามความคิดนั่นแหละ เห็นอะไรปรากฏเราก็หลงเห็นอะไรได้ยินอะไรเราก็หลง เราไม่รู้ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ ถ้ายังไม่รู้ทุกคนก็หลง เพราะเราเป็นคนหลงมานมนานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะหลง หลงมาตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่หลง เราก็มาหัดมาฝึกมาเรียนมารู้ มาทำความเข้าใจใหม่ท่านเรียกว่ามาปฏิบัติคือมาแก้ไขความไม่รู้เข้าใจผิด มาทำความเข้าใจถูกเรียกว่าการศึกษา ศึกษาเข้าไปในศีลสิกขาศึกษาเข้าไปใน จิตสิกขาศึกษาเข้าไปใน ปัญญาสิกขา ความสงบจิตเป็นยังไงความสงบทางจิตทางใจเรียกว่า สมาธิเป็นยังไงการปัญญารู้แจ้งลักษณะสภาวะธรรมเป็นยังไง เรามาเรียนมารู้มาฟังมาหาข้อคิดประเด็นธรรม เพื่อที่จะทำให้ใจของเราคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นสุขเป็นทุกข์จิตใจเราจะได้วางอยู่เหนือธรรมารมณ์ได้ อยู่กับความทุกข์ใจเราไม่เป็นทุกข์อยู่กับคนหมู่มากใจเราก็ร่มเย็น เพราะจิตเราจะเรียนจะรู้จะดูจะเห็นเฉยๆเป็นผู้สังเกตการไม่ใช่เป็นผู้บงการ อะไรจะเกิดขึ้นเราก็นั่งดูรู้อยู่เห็นอยู่ เราไม่ใช่เป็นเจ้าของเขาเมื่อไหร่เขาอยากมาก็มาสิ เขาอยากไปก็เชิญไป เพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่มาหวงมาแหนมาเอาตะคุบไว้ภายในจิตเราใจ ของเราเหมือนจะเก่าแต่ก่อน ถ้าเรารู้อย่างนี้ความโกรธก็เกิดน้อยลง ความทุกข์ก็น้อยลงจนหมดหายไป เพราะเขาไม่ค่อยมาตอแย กับคนที่รู้จักเขาแล้วแหละ เขาจะไปหนุนวุ่นวายกับคนที่ไม่รู้จักเขานั่นแหละ ความโกรธก็จะไปเกิดกับคนที่ไม่รู้จัก ถ้าเรารู้จักแล้วว่าอันนี้มันชั่วอันนี้มันดี เราก็เว้นห่างจากเขาเสีย